สำหรับคนที่ตกปลา หรือทำงานในทุ่งนาทำตามคำแนะนำของฉันได้เลยเลิกใส่หมวกเถอะ มันทำให้ปวดคอจากแดดเหงื่อออกแม้แต่ฝนเล็กน้อย ก็ไม่มีประโยชน์สำหรับงานกลางแจ้งหรือตกปลาหมวกกันแดดใบนี้ คือคำตอบที่คุณต้องการสวมคลุมศีรษะให้ความอบอุ่น และป้องกันแสงแดด และฝนที่ระบายอากาศได้ดีฉันเคยใช้ครั้งหนึ่งแล้วตกหลุมรักเลย น้ำหนักเบาเหมือนหมวกเลย ทำจากผ้าออกฟอร์ด2ชั้นมีร่มขนาดเล็กซ่อนอยู่ภายในร่มขนาดใหญ่ ช่วยให้อากาศถ่ายเทสะดวก และทำให้คุณรู้สึกสบายตัวได้นาน 3-4 ชั่วโมงสบายกว่ากางร่มใต้พัดลมอีก และดู เนื้อผ้าสิฉันขูดและปัดอย่างแรงก็ไม่เป็นรอยเลย ผ้าออกฟอร์ดผืนนี้แห้งง่ายหลังจากโดนฝน และไม่ขึ้นรา หรือยุ่ยเหมือนร่มผ้าทั่วไป แถมยังป้องกันรังสี UV ได้อย่างดีเยี่ยม ด้วยหมวกใบนี้คุณไม่จำเป็นต้องทาครีมกันแดดเมื่อออกไปข้างนอก เพราะให้การปกป้องรอบด้าน และที่สำคัญที่สุดคือคุณไม่ต้องถือมัน อีกทั้งยังมั่นคงอย่างเหลือเชื่อ มีฝาครอบยางกันลื่นที่ด้านล่าง และตัวล็อกเชือกที่ด้านหลังเมื่อยึดแน่นแล้ว จะไม่ลื่นแม้อยู่ริมทะเลที่มีลมแรงหรือทุ่งนาที่มีฝนตกดูขาตั้งร่มนี้สิเสริมความแข็งแรงเป็น2เท่าไหม น่าเสียรูปแม้จะดึงแรงๆก็ตามใช้งานง่ายมากเพียงแค่ดึงเบาๆ เพื่อเปิดออกด้านบนสามารถพลิกกลับเพื่อระบายอากาศได้เมื่ออากาศร้อนเพียงแค่หมุนลมก็จะพัดเข้ามา สะดวกยิ่งขึ้นในการจัดเก็บมีขนาดเล็กมาก เมื่อพับเก็บ และไม่เปลืองพื้นที่ในกระเป๋าตกปลา หรือกระเป๋าเครื่องมือก่อนหน้านี้ฉันมักจะพกร่มธรรมดาไปที่สนามและกลัวว่ามันจะพังแต่ร่มคันนี้สามารถวางไว้ที่ไหนก็ได้ และไม่เปลืองพื้นที่ ไม่เพียงแต่ใช้ตกปลาและทำงานในสนามเท่านั้น แต่ยังใช้ปิกนิกในสวนสาธารณะเดินเล่นบนชายหาด หรือแม้แต่เก็บผลไม้บนภูเขาได้อีกด้วย ลองใช้ดูก่อนหลังจากได้รับสินค้า หากรู้สึกอึดอัดไม่มั่นคง หรือคุณภาพไม่ดีสามารถส่งคืนได้ทันที ทดลองใช้ฟรีสำหรับงานกลางแจ้ง และตกปลาหมวกร่มใบนี้ก็เพียงพอแล้ว และยังช่วยให้มือของคุณว่างขึ้นอีกด้วยมีประโยชน์มากรีบสั่งซื้อเพื่อทดลองใช้ดูได้เลย